สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้อง ป้าแม่เซียว
สบายดี
พ่อแม่เซียวหลวงพระบางขอจอกเดียวพอ
ต้อนรับทุกคนเด้
เออ
อ
มานาเล่สวัสดีครับนาเล่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
อาบุ
นี่เชฟเชฟประจำ
ประจำ
เชฟประจำโรงเรียนเลยเชฟช่องครัวลุงเด่น
โอ้ยมื้อนี้ต้องกินอาหารโกอินเตอร์แล้วเนาะ
โอ้ไม่มี เอฟ ซี คิดถึงนาเล่มากนะไม่ได้เจอนาเล่มาโดนเลยดิ
นั่นแล้วแล้วไม่ได้กินลาบหมูมากินลาบงัวควายก็ได้งัวก็ได้หมดนี่
เออ วันนี้ต้องรอดูเดี๋ยวรอดูช่องลุงเด่น เขาจะแข่งลาบกัน แข่งลาบเหนือสู้กับลาบหลวงพระบางดูพรุ่งนี้เลยออกแล้ว
อ่าเดี๋ยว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 
ไอ้วันนี้ออกพรุ่งนี้เลย คืนนี้จะตัดต่อได้บอกคิดพี่น้องคิดเอาเบิ้งแล้วกัน ตั้งไหนไปเซียวเฮามา
มา
เอา
เอาจองตัวอยู่ไหน
ตำตำโอ้โห
โอ้คนละจองจองแล้วเนาะ
โอ้กินแบบล้างผ่านแล้วเปล่าเหรอ
แม่เซียวนั่นเลยแม่เซียวในหลวงพระบาง
โอ้ ยินดียินดีต้อนรับครับ
เมื่อคืนมันเช้านี่โดนปรับไหม ข้อหา หนีไปนอนก่อนมูคืนนี่
อ๋อ วันนั้นวันวันนั้นหอดเส้นไส้กันเนาะ
โดนปรับ อืมปรับไปแล้วเมื่อกี้นี่ปรับ
ท่านหอดลักไส้ก็
เมื่อกี้นี่ปรับใหม่ไปจอกันละ
ออก ออกข้างทางก่อนนั่นบ่
ออกข้างทาง
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อคำนี้บรักนี่แน่นอน
อ๋อ
นั่นแหละแหละ
เมเซลเขานี่โซทำดิ แม่นเหรอ
แมน
นั่นเมเซลเขาโซเลย เฮ็ดแล้วกินกับแซ่บเบิ้งพี่น้องเลยแค่ซอยเนี่ยเบิ้งเลย ดูเธอทำเป็นไหมล่ะ
เออ
ซอย แบบโอ้โหเขาเรียกเขาเรียกอะไร
สร้อยหลวงพระบางเลยดิ
ซอยผักแบบ แบบละเอียดยิบแบบมื้ออื่นแม่จะทำ ทำสูตร ใครไปหลวงพระบางก็ต้องต้องได้ไปชิมร้านแม่ปิวอยู่ในตลาดเช้าหลวงพระบาง
เอามานั่งครับถึงไหน
มีเฝอมีข้าวปุ้นมีข้าวเส้น
เอาจอจอเสียงเด็
อร่อยสุดในประเทศลาวแล้วต้องไปชิมร้านนี้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆพอดี
เอฟ ซีจับแม่ได้หลายด้วยเนาะ
จำได้ยอ
เออทักมาในคอมเมนต์เต็มเลย
แม่ฮักลุงเดียนดิเออแม่ฮักดิ
ตอกบัตรก่อน
มานี่นะ เดี๋ยวกล้องมุกใกล้ๆหน่อย แม่มาเที่ยวก็อยากจะดีใจแบบ เอ่อทีมงานเข้ามาก็อยากจะต้อนรับบ้าง คือแบบต้องทะเลาะกันอะไปไหนทะเลาะกันอย่างเดียวเรื่องอะไร
ซื้อของ
แย่งจ่าย
ถึงไหนแล้วมื้อนี้
ไม่ให้ผมได้จ่ายแบบ คือ
อ๋อ
ต้องกินข้าวอยู่ต้องรีบอ่ะต้องรีบมองอ่ะถ้ากันปุ๊บ คือเมื่อเช้านี่
แม่เร็ว แม่เร็วกว่าเหรอ
โอ้ วานแม่ก็ซื้อไอ้นั่นไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ยังก็ สัตว์ป่าเออหน้าประตูม
ที่เออ
เราจะไปซื้อก็ไม่จะไม่ยอม
ครับครับครับงูกันน้ำเคลื่อนก็ใช้ได้อยู่
ก็คือต้องวิ่งชนกันลงรถอ่ะพี่เลยไม่วันนี้พี่เลยไม่แวะเลยนะ
ค่ะ <laughs> อ๋อไม่ไม่แวะเลยเหรอ
ไม่แวะซื้อเพราะว่าพี่รู้ว่าเดี๋ยว
<laughs>
เราจอดรถไม่ได้เราเราจอดรถแม่วิ่งไปก่อนนะซื้ออะไรไปซื้ออะไรไม่รู้ ทีมงานนี่ <laughs> ไม่ไหว
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นแผนก คิว ซี หรอวะมื้อนี้
เออบอลนั่นเลย
คิวดีตรวจสอบอย่างเดียว
วันนี้เขาจะ วันนี้เขาจะแข่งกับคนหลวงพระบางแน่นะเลย
เออ
วันนี้จะแข่งกับคนหลวงพระบางแน่
โอ้พระเอกมา
โอ้
เข้ามาได้มาครบเลย
พระเอกมาพระเอกมา
นี่ก็ปอเซียวดิ
ก็เชื่อได้
ปอเซียวเนี่ย ปอเซียวคือเท่าด้วยวะ <laughs> ซูมเบิงนะซูมเบิงปอเซียวนะ
อ่ะ
คุณโอ้ปอเซียวทำไมปอเซียวจะได้ลูกได้หนึ่งลูกแฝดเด้
ห้าก็ได้รู้ห้าก็อย่ารู้ก็
ลูกแฝดเด้ ลูกแฝดโอ้ลูกลูกสาวลูกชายพ่อ
อ่าขอบใจขอบใจอะไรนะ
อ่าเธอได้ครบเลยนะ
โอ้ยมาตำเจ้าละเลยเนี่ยมันได้ตำเจ้าละเลยโดนแล้ว
อ่าตาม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 จอ
มาเลยมา
เอาว่าลงทะเบียน
กันจอกันได้
วันนี้
เจ้าเจ้า
มามามาเด้อ
โดยโดย วันนี้มีหลายเมนูนะเดี๋ยวจะมี
ทะเบียนเจ้าเจ้าไหน
อันนี้แม่เซียวให้แต่กินก่อน
อ่า
ไข่คว่ำ ไข่คอม
ไข่ข้อม
ลองเบิ่ง
ไข่ยังก่อน
ไข่คอม
ไข่ข้อม
ไข่คอม
ไข่ข้อม ต้องรอดูไม่ได้ไปบอกว่าอะไรต้องรอดู นั่นเลยเราจะทำอะไร
ฮะอ้าวก็
เอาว่าลงทะเบียน
ว่าได้เมนูเลย
สอเดี๋ยวลาบเมืองลาบลาบเหนือนั่นเลย
บ่ลงเจ้าเจ้าลงทะเบียน
เนอะ
เดี๋ยวลาบเหนือ
อ่าเดี๋ยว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 เป็นไอ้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 นี่ให้เป็นไอ้แผนก อาจารย์ได้กินบักนัดไอ้
อ่ะเจไม่มาเหรอเจ
เมื่อเช้านี้กับเจ๊โต๊ะ
เชียงรายบ่ล่ะอ๋อนั่น
เมื่อเช้านี้แข่งกันเมื่อเช้านี้
แข่งกันแข่งกันค่อยค่อยออก
อ่าเป็นยังไงแซ่บบ่
แข่งกันมาสู้มันมาทัน
อ่า
เรียบหลาย
เจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจไอ้บอกกิน กินกินข้าวอยู่เฝ้าเล่นมีใจเงินไหม
เอาลงทะเบียนทะเบียนซ่องจอก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเสียวัดนะ
ครับครับ
เจไม่มาด้วยเหรอไม่ไหว
ไปไหนไม่ได้ครับต้องพักอยู่อย่างเดียวครับช่วงนี้
อ๋อน่ะ ต้องนั่งก่อน
เสียวัด
ครับ
เดี๋ยวแม่แม่เซียวไหมแม่เซียวหลวงพ่อบางคน
งามเหม็นได้เก็บไอ้เมื่อคืนนี่ว่าได้ ลาบหมูวันนี้กินตัวใหญ่กว่าหมูอีก
อ่า
วันนี้จัดตัวใหญ่กว่าหมู
วันนี้แข่งกันเลย
โอ้เอามาเอาเอามือมาส่ง
เพราะว่าของ กุ้งมันหมดละ
อ๋อเมื่อเช้าหนูก็ไปดูอยู่กุ้งมันหมด
มันยังไม่เข้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ตำหลวงพ่อบางนี่ ตำหลวงพ่อบางดิคนหลวงพ่อบางมาตำให้กินเพราะโอ้แซ่บเธอลองกินดู
อืมหนูชิมแล้วอร่อยแค่
แต่ว่าเขาไม่ใส่น้ำปู บางคนก็กินบางคนไม่กินแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยว เมื่อกี้พี่เกือบไม่ทันได้ดูเขาตำเขาตำไวมากแล้วเขาก็
มันมาสองสามมื้อเนาะ
เสร็จละแซ่บ
สามมื้อกลับแล้ว
แม่น
อ่ะ
อันไหนอีกเนาะนี่อย่างไง
วันนี้สามคืนกับมื้อนี้เลยเหรอ
เออจังว่า
อันนั้นแม่จะ
มีหมูเดี๋ยวแม่จะทำเดี๋ยวเราจะได้สูตรทำ อันยังแม่
ทำทำอย่างก็แม่
โอ้ยหลายขึ้นกับว่าว่าเด้อแต่หน้าให้มันได้
ขนมจีนเหรอ
ขนมจีนน้ำเนื้อ
ไปเถอะ
เรื่อง
อ๋อ
ไป
ที่
ขนมเส้นน้ำเนื้อ
ยามลาวเด้แต่ว่าอยู่โลกบาง
อืม
ที่แม่
เด้
ที่แม่ทำขายอยู่ที่หลวงพระบางเนี่ยมั้ง
นี่แหละก็ต้องไอ้มิตรตัวแทนละไปมิตรพัฒน์ละเอามาบ่อยฟัง
นี่รักเบิงสูตรอยู่เด้อ อ่าแ
ไทยทอดเนี่ย
<laughs>
ต่ว่าใครอยากให้ไปหลวงพระบางให้แม่ไปกิน
บ่มีโอกาสได้ไปนำ
ค่ะไปชิมดูเนาะค่ะ
ร้านแม่ปิวแซ่บหลาย
ก็ถ้ามีโอกาสก็
ต้องออกสำเนียงหลวงพระบางไหนออกยังไงเซียวออกไหนแม่เซียว
ขอบใจล่วงหน้า
สำเนียงหลวงพระบางว่าแซ่บหลายนะ
ตั้งแต่ได้ไป
แซ่บหลาย
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ลายเซฟลาย
ครับผม
เอาเอาเอาเลยเอานี่เลยป่ะ
แซ่บหลาย
เซฟลาย
มักนั้นไปไป
เอาเซียวเซียวเซียวเออ
เอาถ้าไม่เต็มแก้วนี่บดบักคือกลับหรอ
อ่า
ไปดูไข่ก่อน
<laughs> โอ้ยมันได้เจอนาเล่เหมือนแล้วนาเล่เอ้ยเนาะเขาจะไปยังไหนมา
ที่เนาะ
เริ่มกลับมานี่ก็จะจัดกันนาเล่หลายๆ อี พี อยู่พี่น้องเด้อ
ไม่เดี๋ยวคิดย้อนหลังได้นะครับสลับนาเร่
อืม อืม เดี๋ยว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 ตอนนี้นะพี่น้องเดี๋ยววันนี้
อ๋อ
ไม่ได้กินมาโดนแล้วเด้นาเล่เฮาก็เลย
แม่น
สั่งได้แอดทักเพจผมมาเลยครับพี่น้อง
กินทั้งที่ต้องกินของดีๆ
เพจผม เออ
ของดีๆเห็นบ้องเรียน
ขมแซ่บขมนัวดีวัวครัวลุงเด่น
แมน
ทักเพจมาเลยพี่น้อง วันนี้เขาจะเอาดีวัวเขาเนี่ยนะเลยให้คนหลวงพระบางได้ชิม
ครับว่าโลละสองสามร้อยยังกล้าซื้อทำน้ำจิ้มให้เพิ่มรสชาติให้มันแซ่บมันนัวกับซื้อกินรสเนาะพี่น้อง
อืม อืม เออ นี่
อืม
ครัวลุงเด่น
อันนี้
เออก็โรงเรียนครับการันตี
ใช้ไหม ใช้จริงไหม
ใช่จริงเอาให้เสียวัด
ได้จากโรงเรียน
เอาเลยตัวเอาเลย
ลองเนาะลองไม่ได้
เออลองลองเขากัน ลองลองมันจะได้กี่กระป๋อง นี่นั่นเลย
ลองมึงลองมึง
อันนี้เป็นแล้วนั่นเลยพอดีๆ พี่ปา
เออก็
ฮะ
ที่ว่านี่แหละแต่เทียบเดี๋ยวดูแล้วเอาเอาเอาใช่หรือเปล่า
คือวะ
กันว่าไอ้ไอ้ลุง
<laughs> เหมือนพี่ปาวะ
สมมติลุงพิชาเนี่ยไปไปเฮียไปญี่ปุ่นจะค้นบ่
ผมว่าลุงพ่อปีชา
ต้องไปเที่ยวลาวเลย
ไปเที่ยวลาวตอนเมื่อเมื่อสามสิบปีก่อนเพราะเขาห่างกับพี่ปาแค่ห้าปี
เออ
ตอนนั้นน่ะพี่พ่อปีชา
อาจจะ
ไปเที่ยวหลวงพระบาง
เอออาจจะไปเว่าความว่าความต่างประเทศก็ได้
เออไปไปว่าใครเป็นทนายความเนาะแกอาจจะไปว่าคดีเนี่ย นั่นเองไม่ใช่แค่หน้าตานะ
ถ้าดูข้างหลังเนี่ยใจเลย
ทรงผมก็ใช่หน้าตาก็ใช่
สีผมก็
เฮ้ยท่าเต้นเหมือนกันอีก
อ้าวอ้าว
เหมือนคือกันอีหลี
อ้าวมันต้องตัว ดี เอ็น เอ ละมั้งเนี่ยฮะ
เออ พัดจดกับอาชีพ่อ
ตัว ดี เอ็น เอ พิสูจน์เลย เผื่อแน่ว่าแน่นะ
<laughs> น่าเหมือนมากแล้วเหมือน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 ที่ปา เหมือนอีหลี
เออ
แสดงว่าเป็นลูกชายพ่อปีชาผมว่า <laughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เอา
เดี๋ยวให้เก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ดูก่อนนะวันนี้เรามากินข้าวกันบ้านสวนนะครับไม่ใช่บ้านสวนบ้านตรงข้ามบ้านนี่แหละบ้านสวนนี่แหละเออสวนลิ้นจี อ่าอยู่กันสวนลิ้นจีตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับพี่น้องขามันหักครับก็เลยฟุบลงไปอ่า นี่ เม็ด นี่แกงเห็ดฟางนะแม่เนาะ แกงเห็ดฟางเดี๋ยวแม่จะทำน้ำข้าวปุ้นอยู่นี่เด้อ
เอาตัง
โอ้โห คือมันนั่งโอ้คือดีแท้ว่าแม่เสียวเฮา นี่นี่นี่แกงเห็ดแกงเห็ดเฟืองว่ะแม่
แม่น
แกงเห็ดเฟืองใส่
กำลังแบบพี่บะ
ใส่ผักอีเลิศเนาะผักนางอ่านี่เก็บเอาครั้งนี้ได้พี่น้อง
ตักไม่เท่ากัน
ผักสดๆเก็บใหม่ๆนะ
แซ่บแล้วเนี่ย
อืม
แบ่งมาให้พี่หนึ่งคนละคนแก้ว
แซ่บแล้ว
คุณ
หามาโอ้ยงานในงานเงาเกิน
นี่ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้กินกันเองนะครับวันนี้
ทำ
แม่ปิวบอกไม่เคยบอกใคร ถ้าบอกปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะไปขายหน้าร้านแม่ไม่ไม่ไม่ว่านะ เกิดว่าเดินไปอีกหน่อยหนึ่งเอ้าคือมาขายคือคอยแท้ จะเอาสูตรมาจากไหนคือรสชาติคือคอย อ๋อก็คอยเบิ่งยูทูบครัวลุงเด่นมาได้ว่าเฮ็ดจังไดล่ะ <laughs> นี่ที่น้ำแดงๆนะน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของแม่เนี่ยเขาซอยเนื้อเนี่ย ใช้น้ำตาลทรายแดง คั่วกับน้ำปลา
แม่น
บ่ใส่ซีอิ๊วซอส ใส่บ่
บ่บ่มี
อ๋อมีแค่นี้เองเหรอ
แม่น
ไม่แต่เนี่ยผมเลยผมเลยไม่อยากจะบอกไงถ้าบอกผมกลัวเขาจะไปขายแข่ง
แล้วก็ต้มชิ้นเลย
เราไม่ได้บอกเลยว่าน้ำปลาใช้ยี่ห้ออะไร
อ๋อน้ำตาลยี่ห้ออะไรไม่รู้ใช่ไหมอ๋อหรือว่าใส่เยอะใส่น้อย อ๋อไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นเนาะแต่ว่าแต่ว่าแน่ๆเนี่ย ใส่น้ำตาลกับน้ำปลาเคี่ยวแล้วก็เติมน้ำลงไป อืมแล้วก็เรื่องของเนื้อเอ็นแก้วอะไรอย่างนี้นะ อืม วันนี้ก็เป็นครัวแบบบ้านทุ่งนะพี่น้องนะเรากินกันที่สวนตรงนี้เราจะให้ดูหน่อยว่า แม่เติมน้ำแล้วแม่ก็เอาเนื้อใส่บ่
แม่นน้ำฝดขึ้นแล้วก็ต้มเนื้อเลยไปได้เลย
น้ำน้ำเดือดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็เอาเนื้อใส่แค่นั้นเองเหรอ
แม่น
มาลามันน่ามันคือแซ่บมันคือง่ายแท้มันคือแซ่บก็นั่นน่ะ
ต้องจีกระเทียมมื้ออื่นจริงๆค่อยใส่
อ๋อ
จะกินแล้วค่อยใส่กระเทียม
อันนี้เราตุ๋นไว้คืนนี้เราจะกินพรุ่งนี้เช้าเนาะมันเป็นอาหารพรุ่งนี้เช้าครับพี่น้อง
ตุนไว้ แม่น
อ่า อืม ที่ว่าน้ำแดงๆก็แม่ใส่ ผงปรุงรสหรือผงอะไรเข้าไป ไม่ได้ใส่ผงเลยเนาะอืม ใครอยากรู้ว่าใช้น้ำปลาอะไรโทรมาผมจะขายสูตรแค่หมื่นเดียว <laughs> น้ำปลาที่แม่เตรียมมาจากหลวงพระบางเนี่ยผมใครอยากได้สูตรออกมาหมื่นหนึ่งแล้วผมจะบอกสูตรให้
ให้เป็นไซส์เลยนะ
<laughs> ฮะอ่า พี่น้องแล้วเดี๋ยวเขากับนี่เนื้อเนื้อเนื้อที่แม่เตรียมไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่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 เนื้อที่แม่เตรียมไว้ เป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวปุ้นเนื้อพี่น้อง นี่เลย โอ้ สุดๆครับพี่น้อง นะตับกหุ่งเขาหลากหลายเมนูครับวันนี้ยาวๆนะบรรยากาศดีๆครัวลุงเด่นครับพี่น้อง เจ๊จิ๋วพี่ปา อยากกินหิวข้าวอ่ะ
นี่กำลังสิว่าเฮ็ดให้กิน
ฮะ กำลังจะไม่ให้พี่ปากินบ่
คือบ่
เหมือนพี่ปาไปวัดดูถาม
หน้าหน้าคล้ายๆกัน
เออคล้ายๆดิ จิ๋วก็จะมาทำกับข้าวให้พี่ปากินกันตอนนี้
แล้วไปไหนอ่ะพี่ป้า
ให้ไปออกมา
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อาจจะเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันจากกันมาหลายปี
บอกแล้วพ่อพี่ปาไปว่าความที่ลาวสมัยนั้นอ่ะ ห้าสิบปีก่อนอ่ะไปว่าความแล้วก็อาจจะเจอสาวหลวงพระบางนู่นอ่ะที่ทุกอย่างนี่แหละ
ไม่ต้องให้น้องอ้อม
มาโถพี่น้องมาดู
ตำแตง
นี่เป็นตำบักแตงสูตรหลวงพระบาง
น้ำใส่น้ำปู
สูตรเซียว เป็นยังไงพี่น้อง อู้คักว่ะเซียวสมพร อันนี้ เซียววัดเด้อเซียววัด อันนี้เซียวสมพร สมพรมันหลายคนเนี่ย อยู่นี่มีสามคนเลยคนชื่อสมพรมีสามคนเลยนะพ่อพ่อแฟนแม่ปิวนี่ก็ชื่อพ่อสมพรนะ
ค่ะ
ให้ไปก่อน
แปลว่าเขา
พ่อก็ซื้อ
ว่าเป็นชื่ออันประเสริฐ
อ่า
ฮิตใช้กัน
เมื่อกี้เขาอ่ะมาตำจอกสมพรเขาหันหันพร้อมกันเลยเมื่อกี้นี่
อาชิมดูค่ะ ชิมดู ชิมดูตำแตง
ชิมดู
ชิมตำแตงดู
จับจับใส่น้ำปู
ใส่น้ำปูพี่น้อง
กินน้ำมั้ย
นั่นเลย
อย่าคำเผ็ดมากนะ
เอาดิเอาดิซอยบางๆเมื่อกี้นี่เอามา
อร่อยอร่อย
เอาจานมาใส่พี่
สวงเลยล่ะ ออกหูเลย
จาน
อืมกับข้าวเนาะ
อืม
อันนี้เขาเอื้อนอีหยังนี่
นาเลลองซิเบิ้ง
อะไร ซั่วตำซั่ว
ตำบักแตงลงข้าวบาง
ถึกใจนาเลคักเลย
ใส่น้ำปู เออแซ่บ
อืมเบิ่งไงสีสันมัน
เออรสชาติ
ข้อจานหนึ่งเด้อ
คนหลวงพระบางเขาทำเนาะ เออเป็นอย่างนี้จริงอ่ะ ที่ร้านเอเดือนใช่ไหม
มีเอกลักษณ์ ตำส้มตำเขา
ข้าวเหนียวจ้ำปิ้งกับหมูสามชั้นจะหน่อยเนาะ ข้าวเบิร์ดเป็นกระติกเลยแหละแซ่บอีดี
น้ำลายแตก
เผ็ดสะใจมันบอก
และอันนี้อันนี้นะอะไรเขาจีพริก
ต้องจีพริก
ขอพริกแห้งไปจีสดๆเลย อืม แซ่บหอมดี
หวานเนาะ
เนาะกินกับเนี่ย
สะใจมาก
อืม
อืม
ออกหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
แล้ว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 การฝานฝานแตงกวานะ
อื ม
ไม่ใช่เขามาฝานบางมากครับ
เฮาเฮา เฮาต้องย่ำเนาะเฮายังต้องย่ำเป็นเส้นเนาะ
อ่า
อันนี้เพิ่นฝาน
เขาฝานบางมากเลย
อันนี้มันฝานตัดไล่ขวางเลย
ครับ มาหุ้งเขา
เอาแล้วนะอ้อนั่นเลยคือสิซิมหลายแถวซิมสามซ้อนเนาะ
นี่นี่นั่นเลยนี่ตับมาหุ้งหลวงพระบางฝานด้วยกัน แซ่บปะ
อื ม
กินกับหมูปิ้งกินกับสามจันทอดนะนั่นเลยกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆนะ
อืม
ครับ
ไอ
ก๊อปสูตรได้ไปนี่โรงเรียน
บรรดาได้เบอร์เมื่อกี้นี่
ชิ้นชิ้นแดดเดียวเนาะ
อ๋อ
เนาะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ชิ้นแดดเดียว
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาให้ นี่พ่อนั่งแถวนี้มันได้อยู่เนี่ยสิบกว่าคนเลยอบอุ่นนะ ได้ได้นี่อบอุ่นนี่นั่งกันสิละ อืมท่านได้นั่งเถอะก็จะไปเฮ็ดสูตร
ไข่
หลวงพระบางกินไข่ค่อม โอ้ เอาอันนี้อันนี้มีไหมสูตรโอ้
ต้องใครเหลือง
ไข่เหลืองไข่แดงต้มแล้วก็
ไข่เรื่องไข่
ไข่แดงไข่แดง
หมูบด
หมูบด
แต่อันนี้เขาแยกนะไข่ไข่
เอาไข่
แยก
ไข่ขาวไข่ขาวแยกไปก่อน
ขาวแยกออกไป
อืม
พริกไทยใส่ได้บิน
ใส่แล้ว
อันนี้คนไทยเรียกอะไรเมนูอะไรสวัสดิ์มีไหม
ไม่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 
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
บ่มีดอกยานบ่มี
ไม่มีบ่มีบ่มีไม่
อืม
ถ้าเกิดนี่จนผมงอกแล้วว่าเคยเห็นพระเด็กขยำไข่ใส่ใน
อืม
เดี๋ยว
ใส่อย่างนั้นเลย
ใส่หมูสับเลย
ใส่
อ๋อ
หมูสับนั่นนี่
จะว่าไข่ลูกเขยก็ไม่ใช่เนาะ
ไข่ลูกเคยจะเฮาจะ
ไม่ใช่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 
จืนเป็นหน่วยอันนี้จะเฮาจะเอิ้นว่าไข่ค่อม
อ๋อ อันนี้เอาไปจืดอีกบ่
จืนอีก
อ๋อไปทอดอีก
แม่น
เขาจะเอาไปทอดอีก
แล้วแล้วแล้วนี่เราจะไปทำอะไร
ทอด
มาใส่นี่
นี่นะ
เทลงเทลงนี่
ใส่เลยอ๋อ
อ๋อ
ไข่ค่อมหลวงพระบางพี่น้อง
อืม แม่น
มีขายอยู่ด้านไหนนี่หลวงพระบางนี่
มีแต่ร้านเมเซียวร้านเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อใส่นี่
อ๋อมีอ๋อไม่เซลขายนี่
แม่น
อ๋อเขาต้องใส่นี่อีก
ต้นตลับอีกต่างหาก
ใส่นี่
อืม
แล้วก็
อ๋อแล้วเอาโปะ
โอ้
อืม
อ่า
มีแต่ร้านเมเซียวร้านเดียว
อ๋อด้านเมเซลสมพรอยู่นั่นน่ะ
งามบ่งามคือเมเซียวบ่
โอ้งามอยู่ด้วยล่ะเออ
ว้างามหลายงามหลายงามหลาย
งามหลาย
<laughs> งามไล่
งามหลาย
โอ้ ย
นี่
โอ้
ลงอันนี้
หลวงพระบางมีร้านเดียวเนาะ
แม่นมีร้านเดียว
อืม
เนี่ยวันนี้นะ เอฟ ซี ดูนะตั้งแต่ต
อืมั้
งแต่ต้นคลิปจนเนี่ยมาตอนนี้นะได้สูตรแล้วนะทำกินกันเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวเราทอดมาจะเออ
อืม
อืม ทอดออกมาจะเป็นแนว้ได้
โอ
ทอดออกมาจะเป็นแนวได้
ใส่ไข่เป็ดกับหมูบดครับพี่น้อง
ไข่ไก่ไข่
ปรุงรส
ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่
ไก่
ไข่ไก่อ่า
ไก่ ไข่เป็ดก็ได้
อืม
ไข่ไข่เป็ดจะทำยากเฮ็ดไข่ไก่ดีก่อน
อืม อืม
อ๋อ
อืมอืม
ที่ไม่เชียวเฮ็ดมือเนี่ยไข่เป็ดเบิดเครื่องนี่ดิ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
เป็ดเกิงนึงเสื้อโลด <laughs> ปอกเอาไปต้มเอง
บ่บ่มีไม่เชียวปอกเอง
อ๋อ
ไข่นกกระจอกเทพเพิ่นคัก
ป้าโทษ หน่วยนั้นไหนอ่ะเธอที่เราไป
เดี๋ยวก่อน
ที่เราไปไข่นกกระจอกเทศที่ว่าตลาดนั่นน่ะหน่วยละสหน่วยละห้าร้อยวะ
คอยดูกระจอกเทศเลยนะ อืม
นี่ เดี๋ยวไปทอดเนาะซุปแป้งยังบ่ทอดเลยบ่
ทอดเลยซุปแต่ไข่อย่างเดียวแป้งบ่ใส่
ซุปไข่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 
เอาเอาชุบชุบไข่ทีนึง
อืมซุปไข่อีกทีหนึ่ง
อืม อืม ใครอยากกินตลาดมืดหลวงพระบางมีเจ้าเดียว
เจ้า
เซียวลุงเด่นอ่าเซียวสมพร
ซื้อร้านซื้อร้านซื้อร้านเป็นทางการ
บ่มีซื้อร้าน
บ่มีชื่อร้าน
ไม่มี
อืมแถวนั้นมันมีเสื้อสักซื้อร้านนะ
ไม่มีไม่มีที่ร้าน
แต่
อ่า
มีแต่สุดท้ายร้านน้ำมะเกียงเสี่ยวส้ม
อ่า
อ๋อ
พร
มาเกี้ยง
อ่า
แม่น
เออ โฆษณาเต็มที่เนี่ยขอสักสองร้อยเด้อ
เดี๋ยวนะแต่พวกเราไปหลวงพระบางเราไม่เคยไปเที่ยวตลาดมืดนะ
ฮะ
ผมเนี่ยผมไม่เคยไป
อืม
เราไปแก้เข้าที่มืดเราไปเข้าที่สว่างสว่างใช่ไหม เราไปหลวงพระบางเราก็ไปอะไรใบหวาน
บ้านนี้ต้อง
อันไหนก็ไม่เซียว
ใบบ้านใบบ้าน
ไวว่าน
ไวหวาน
ใบบ้าน
ไวว่าน
ไวว่าน
หรือว่าฟูมูล
ฟูมูล
โอมูน
นั่นส่วนมากเราจะอยู่แถวนั้นแหละ
หรือว่าหรือว่าดาวฟ้า
พี่ชอบพี่ชอบ
ดาวฟ้าเอ
ดาวฟ้าเออใช่ดาวฟ้าดาวฟ้าเคยไปเคยไป
อ เออ เออ
เคยบาหรือว่าคิวคิวบาร์
คิวคิวบาร์
อยู่อ่าโอ้ดังๆนั่นเลย
แม่เซียวจังไหนวะ
โอ้ยไม่เชื่อก็ไปเลย
ฮู้บัดชื่อมองเว้ย
เอ้ยแสดงว่า สมมติว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
โอ้ยไว้หวานก็ไป
เดี๋ยวนะไปกับลุงเด่นเมื่อไหร่ไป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 ห้านอะไรนะห้านห้านเป็ดห้านอะไรเนี่ยลุงเด่นไม่เคยพาเข้าอย่างนี้นะ
ไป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  ปิ้งปิ้งเป็ด
อ่ะปิ้งเป็ดเนี่ยปิ้ง
ปิ้งเป็ด
เออ
แบ่อะไร
ปิ้ง
อืม
ประมาณเนี้ยอ่าใช่
แบปิ้งแบได้ปิ้งแบทองวินหรือว่าทะเลใจ
น่าน่าจะฮองฮองวินนู่น
เออ
ทองวิน
ฮองวินตรงนี้
ไปไปไว้วงไว้หวานไม่ได้หรอก
ทำไมครับ
สาวหลวงพระบางงามหลาย
อ่า
งามไล่
ดูไม่เสียวเดี๋ยวดูไม่เสียวเรา
เออ งามไล่ก็เลยแบบถ้าไปก็คือ ไม่ค่อยงามพาไปแล้วถ้าเราไปแล้วมันจะไม่ค่อย
ไม่ไม่ไปไปโอเคอยู่
อ่า
กลับมา
มันไม่ค่อยงาม
ไม่ค่อยงามเลยกับเรา
<laughs>
กลับมามันบ่มันบ่งามเนาะ
เออ บอกกลับมาบ้านนะ
หู หูหูเราอาจจะไม่ถึงนี่
เออ กลับมาบ้านหูมันยานนะไม่เซียว
หูไม่อะไร
โอ้
อ๋อ
ก็บ่ได้เลยไม่เชียวก็บ่พาไปแบบนั้นเด้
เออ ถ้าจังสันบอกไปแล้วดิ
อันนี้มามาหาสืบสาวข้อมูลอยู่
เออ
กำลังศึกษาเบื้องต้น
ไหวว่านคิวคิว
เลยบ้าน
ใบบ้านคิวคิวบาดาวฟ้า
เออ
ดาวฟ้าดาวฟ้าดิ
ดาวฟ้า
ยูบา
ดาวฟ้าดิ
อืม
ไปหลวงพระบางครั้งแรกผมไปเที่ยวครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปผมไปเที่ยวดาวฟ้าเนี่ย
อืมดาว
จำได้อยู่ตรงสามแยกเนาะ
ซับดิ้งบ่ไปเป็นบ่ซับดิ้งกับดาวฟ้าจะติดกันเลย
ซับดิ้ง
บอกว่าไปดาวไปดาวฟ้าก็จะตายแล้ว
ซับดิ้งนี้ซับดิ้งนี้จะแจ้งเลย
โอ้
อ๋อ
ก็บอกแล้วดาวฟ้าก็ตีสี่แล้วอ่ะ ถ้าไปอะไรอีกอย่างเนี่ยหกโมงเช้านั่นเลย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องจองโรงแรมเลย
เดี๋ยวก่อนนะลุงเด่น
ไปแจ้งยัง
ไอ้ที่
บอโรงแรมอยู่ข้างเทิงเลย ดาวฟ้าโรงแรมอยู่อยู่ด้วยกันเลยเนาะ
แม่นก็จะมี
เออ
ลุงเด่นคนอื่นเขาไปช่องอื่นหรือว่าเพจอื่นเขาไปนะเขาจะไปรีวิวใส่บาตรตอนเช้าหลวง
ฮะ อ่าตีห้า
แต่ผมไปกับลุงเด่นผมไม่เคยไปใส่บาตรสักสักวันอะ
ไม่พระกำลังจะพระกำลังจะตื่นเรากำลังจะนอน
ได้
ไม่ไม่ใช่มั้ง
สวนทางกันหมด
อ่า
สุน่าสุน่าเนาะ
อืมได้ครับ
เออ
นี่แหละเดือนมีนา
อ่า
มีนาต้นเดือนมีนา
เด้อเดี๋ยวรอดูครับหลากหลายเมนูครับพี่น้องวันนี้นั่งกินไปกันไปยาวๆใครอยากเห็นมีมีแข่งลาบนะดูช่องลุงเด่นย้อนกลับไปดูได้ในช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ สวัสดีนะครับพี่ปา ไหนอ่ะเออไออยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้นั่น นั่นเลย
พี่ชายผม
นั่นเลยวิเคราะห์แล้ว พ่อปีชาไปว่าความ พ่อปีชาไปอืมพ่อปีชาไป ไปว่าความคดีอยู่ที่นู่นน่ะก็เลย
อาจจะเป็น
ก็เลยปิดหนึ่ง
อาจจะเจอพี่น้องที่พลัดพรากกันมานาน
เออ
ครับ
แม่เสียวเอ้ยเป็นยังไงแน่มาเบิ่งดู
มาเด้อเนาะบ่เสียวเอ้
อืมอืม
ย
อันเมื่อกี้นี่อ๋อมันทั้งที่บ่ เกือบไม่ได้เห็นเนาะเกือบไม่ได้สูตรเลยเนาะ ผู้ใดอยากได้สูตรเด้อเอาไปขายอยู่แถวการมืดเด้อ ขายแข่งขายแข่งกันแม่เซียวได้บ่โอ้ยิ้ม
ได้บ่เป็นหยัง
อืม
ได้ได้บ่เป็นหยัง
อืม
นี่
อ๋อ
ไข่บ่ได้ใส่แป้งไข่สดสด
อ๋อใส่ไข่แดงเลย
ไข่แดงเลย
ไข่แดงกินเดียวเนาะ
แม่น
อืม
ไข่ข้าวก็ใส่ไข่แดงก็ใส่
อ๋อ
คนกันคนกันเข้ากัน
ที่คนกัน ใส่เชื่อละ
อ๋อคล้ายๆไข่ลูกเขย อ๋อ
ไข่ค้อม
อืม
อ๋อแต่แต่ว่าเป็นชื่อ
มันแปลว่าอย่างไข่คอมเนี่ยอันอย่างมันคือคอม
เออคิด เวลาจืดแล้วปีนค่อมปีนง่ายนี่
อ๋อ เป็นคอมเป็นไงนะ
ไข่คว่ำ
ไข่คว่ำ
เออเวลาปิ้น ไข่ไข่
เว
สำเนียงแล้วเป็นไข่
เวเวลาแม่เซียวจืดแล้วแม่เซียวอีปีนค่อมปีนง่ายนี่
อ๋อ
เมเซียวเมาวะ
เมาเมา
เมเซียวเมาวะ
เป็นจังซี่เลยดิแม่เซียวเพิ่นกินจังซี่เออเป็นความเป็น
อ๋ออะอะไร
อ่ากินเบียร์
ไง น้ำมะตูมน้ำมะตูม
น้ำมะตูมเนาะสร้างสร้างซ่องตัว
น้ำปะตูมเออน้ำปะตูม
นะ
เออ หันหันหัวเข้าหากันอีก เออจังซี่แน่เออจังซี่ตัวเสียวหักเออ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 จังซี่แน่ ไม่เสียว่ากินของไทยเนี่ยบ่แห้งเลย ดี
บ่แห้ง
ของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ คักแท้วะโอ้แม่เสียวหักตัวนี้เนาะ
เชียว
แม่เสียวหักแม่เสียวแพงตัวนี้
เดี๋ยวคิดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราถ้าเราไปเยือนเขาเราจะกลับสภาพไหนกัน
เออไปลงเมาเด้อ
ฮะ
นั่นเอง
ไม่รู้เด้อ นี่ นี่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 
เราเราเราจะกลับสภาพไหนถ้าไปเยือนเขา
ฟูมูลฟูมูล
นี่
นะ
เออบู
ฟูมูนโอ้
เอาแล้วหรอวะ มานี่นี่
นี่
อืม เครื่องหนึ่งมีหน่วยเลย จากเครื่องหนึ่งหรือมีเป็นหน่วยหนึ่งเลยเนาะ
แม่น
อืม อันนี้ทำให้ดูแบบบ้านๆนะครับแต่ถ้าทำหลวงพระบางเขาก็จะนี่ขายดีโอ้ฝรั่งบอกฝรั่งหรือคนคนไหนมักกิน
คนลาวคนลาว
คนอ๋อ
โอ้
ส่วนมากจะซื้อให้ลูกไปโรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อ
แม่น
ผักกุ้งเนาะมีแต่ปลาบึก
อืม
เพราะว่ามันจะบ่เผ็ด
กุ้งนี่มาผัดเอ้ยมันนี่
อ๋อ
กุ้งเอ้ยกุ้งนี่กุ้งใส่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอซิมเบิ้งในเด้อมันเป็นยังไงนะเออ
แซ่บกะติได้บ่แซ่บกะติได้เด้อเทื่อหน้าจะปรับปรุง
เออได้สูตรแล้วพี่น้องผู้ใดจะขายฟังไทยก็เอามาขายโรเดอร์จริงๆนะ
แม่น
แต่อย่าไปขายในการมืดเด้อ
เพื่อจะมาขายอยู่ที่ไทยต้องเอานำลุงเด่นเด้อ
เออโดยโดย
ครัวลุงเด่นเด้อ
ขายได้เดี๋ยวจะไปขายอยู่การมืดของเขาบางเด้อ
บ่เป็นหยัง
เอาเป็นยังวะ
ทึกปืนยิงโป้งเข้ามาแหละ
โอ้ ร้อยน้ำของเลยบ่ ใส่กระสอบร้อยน้ำของเลยบ่เซียวโอ้ย
แม่นลอยน้ำคลองเลย
อยากกินไปซื้อออเดอร์ของแม่เซียวสมพรเขาเด้ออืม
อุดหนุนนะอุดหนุนได้อุดหนุนได้อุดหนุนได้นะ
โอ้โอ้โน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 ขายจังไหนนี่ขายหน่วยเท่าไหร่เวลาขายอยู่การหลวงพระบาง
อันห้าพันกีบ
หน่วยละห้าพันกีบเออ
เท่าไหร่สิบบาท
อืม
ก็จะเป็นเงินไทยเท่าไหร่
อ๋อเออประมาณนั้นแหละอืม เด็กหน่อยเด็กหน่อยไปสองหน่วยไปโรงเรียนก็จบไปเนาะ
แม่นจบ
ห่อเข้าไปน้ำเนาะหุงข้าวเนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่าไข่นี่จะจืดไล่บ่ได้เพราะว่าน้ำมันจะเป็นฟอด
อ๋อ
ต้องใส่นั้นก็ได้เทน้ำมันทิพย์เอาตัวใหม่
อ๋อทอดเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆเพราะมันเป็นไข่ไงนะเพราะมันเป็นไข่เอ่อหมักกับไข่
แม่น แม่นเพราะมันเป็นไข่
ไม่ได้ใส่แป้งอะไรเลยใส่ไข่แบบล้วนๆเลย
บ่ได้ใส่แป้งไข่ล้วนๆเลย
ใครอยากไปกินไปกินได้นะครับที่หลวงพระบางนะครับพี่น้องซอยตลาดมืดเนาะ เนี่ยเซียวสมพรใครเอื้อนไปก็นี่แม่นเซียวโรงเรียนบอถามเลยเด้ออ่าต้องรอดูมีจะมีคนไปถามหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอชิมรอมเย็นก่อน
ชิมเลยชิม
จังไหนเนาะแม่ตู้กินข้าวอิ่มแล้วไป
อิ่มแล้ว
แซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บอยู่เด้อหน่วยละห้าพันกีบเด้อเท่าไหร่ก่อน
ห้าพัน
ห้าพันบ่
อ่า
หน่วยละห้าพันกีบเด้อพี่น้องสูตรของเมเซล โอ
อันนี้บ่ต้องบ่ต้องมีน้ำจิ้มน้ำหยังเล่นบ่
้
บ่มีเลย
เอาแบบอันนี้ใส่
หืม
อืม
แบบบอกไม่หมดเนี่ยเมื่อกี้ อร่อยบอกสูตรไม่หมด ที่เราเห็นอะตอนเอาหมูกับเอาหมูกับไข่ใส่เนี่ย
เขาปรุงแล้ว
เขาปรุงแล้ว
อ่า
แซ่บอะไรนี่ <laughs> เรียกชิมดู เขาเสียง เขาซ่อนลิขสิทธิ์ไว้
ชิมเบิ้งชิมเบิ้งมาเป็นอะไร
หอม
พี่ชมได้เด้อ
มาเห็นว่า มา
อัน
หอมแต่ว่าความหอมเนี่ยมันไข่เจียวเลยนะ
แต่ว่าต้องแต่ว่าไอ้ตัวไข่กับเนี่ยเข้มข้นมาก
มาใช่ใช่ใช่
คือเด็กผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
บ่ได้สแปงเด้อ
ผู้ใหญ่ชอบกินได้แล้วก็คือแบบกินกับข้าวเหนียวร้อนๆกินข้าวสวยได้
เออใช่
เมื่อกี้แม่บอกว่าเอ่อให้ลองให้ปองคุณชิมดูอาจจะชอบ
อืมพอคุณชอบอย่างเงี้ย
เออปองคุณเนี่ยปองคุณให้ปองคุณไปโรงเรียน
อือฮึ
อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยอร่อย แม่เซียวนี่บอกบอกเบิร์ดเนาะ
บ่ <laughs>
ทำอย่างนี้ง่ายๆนะเอาหมูบดมาใส่ได้ปรุงมันเรียบร้อยแล้วประเทศนี้มาเห็นนะ
แม่เที่ยวมาสุดหน้าแม่เที่ยวเย็ดผันไข่ให้กิน
น
อ๋
คือมัน
ะ
อ
ไข่ข้อมมันสุดหน้าและผันไข่
อื ม ยายมากินซุปไว้หวานนะไว้หวานนะมีไหนไว้หวานนะ
เออไปบ้านก็ไปบ้าน
อืมอืม
หรือว่าคิวคิวก็ได้
เอาเนี่ย
อืม
ชาติมันได้
ได้นั้นเลยกินกับข้าวตอนเช้ามากินกับข้าวเนี่ยเด็กน้อยเวลาผู้ใหญ่ก็แซ่บเด็กน้อยก็มัก
อืม เนาะน่ะเนาะตอนเช้าๆจั่งซี้บ่น่ะกินเช้าๆเนาะอิ่มไปเลยเนาะ
แต่ว่าเขายอมแพ้อะไรบ่เนี่ยนู้นเลย
อืม อืม
แต่ว่าเขาแพ้แล้วมันสิโลลาบเลยมาตอนนี้
บอกเราเป็นที่ประนั่นเลย เขาจะไปละเขามาตัดสินเถอะ
มา สำหรับมื้อนี้นะ เดี๋ยวต้องเขาไม่
เดี๋ยว
ต่อไปเขาต้องมีเมนูเด็ดกว่านี้
เดี๋ยวก่อน
ต้องทำการบ้านกันหน่อย
เดี๋ยว
แม้ไม่ได้ไม่ได้เข้าขาไม่ได้ซ้อมกันโดนเนาะ
เขา ตอนนี้เขามีเมนูหลัก เราไม่มีเมนูเราไม่เรามีเมนูหลักเหมือนกันแต่เราไม่มีเมนูรองไงเขา
เออ
อืม
เออเขาเอาแล้ว เมนูรองให้เราแล้ว
เอา
ยำวุ้นเส้นเด้
ยำวุ้นเส้นเจ๊จิ๋วแบบนี้
<laughs>
ไปไหนนะพี่บา
ไปแล้วไปซื้อน้ำแข็ง
ปลาไปแล้ว ไปน้ำแข็งก่อน
น้ำก้อนนะอืมแซ่บ ก็ จะไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปนานมาก เป็นบรรยากาศเดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้วไปเนาะ
จ้า
แค่วันนั้นเลย
ก็ เนาะวันนี้ก็
อร่อยนะอันนี้อร่อยจริงนะ
เนาะวันนี้ก็ขอบคุณนั่น
เมื่อขันมันเขามีน้ำจิ้มนี่ไหนจุดน้ำจิ้มเขาจิ้ม
แม่ๆที่หลวงพระบางน้อยเด่นเนาะ
น้ำจิ้มมันหวานนะ
แตะแตะมือเนาะ
วันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆที่หลวงพระบางที่มาทำเมนูให้กินเนาะ
จ้า แซ่บไล่
ก็
ให้ไอ้ไม่ได้กินซี่มึง
สูตรแม่เซียว เออแม่โอ้ยยิ้มเลยไป
เอ้ยใจจีแท้โอ้
โอ้ลืมไปลืมไปลืมไป
ปรมาจารย์ผมครับ
อืม
เออ
อ่ะซิมซิมแต่จีซิม
ที่บ้างนะ
ให้ชิมได้ว่า
ลืมให้ปจิตจริง
แซ่บอ่ะ
ยังไง
มาเลย
โอ้
มันนัวมัน
มันนัวเนาะ
มันลึก
มันลึกมันลึกมันลึก
เกี่ยวไอ้พวก
นัว
มันลึก
หมูหมูกับไข่ที่ว่าไอ้นั่นมัน
นัว
กลมกลม
ยังกัน
ทุบกล่อมมันก็ได้อะไรก็ได้
เนี่ย แล้วเขาเนี่ยเขาใส่พริกไทยแต่มีพริกไทย
อืมพุ่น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 
เดี๋ยวเรื่องของเขาจะได้ของเขา
เพิ่มอีกเออเพิ่มพริกไทยกันเดี๋ยวก็มันเนี่ย
บ่ต้องชิมมื้อนี้นี่แหละ
คนพูดถึงว่านะ
ถ้าของเขาน่ะเพิ่มพี่ไข่ไม่เลยของ
อืมแต่ว่าเขามีน้ำจิ้มอืมแซ่บเออ
กินกินมันเหมือนไข่เจียว
สูตรนี้ไม่
อืมไข่เจียว
กิน
ได้เออสุด
แต่ว่า
กินน่ะกินตอน
ยอด
กินไข่เหมือนแต่ว่ารสชาติเนี่ยรสชาติมัน
แต่ประเทศไทยไม่มีขายอย่างงี้เนาะอร่อยดีอร่อย
มัน
ขอบคุณด้วย
ไม่มีใครอร่อยนะ
เวลาเคี่ยวนี่ถึงหมูกับมันน่ะ
ตรงนี้อร่อย ชอบมาก
บ่มีบ่มี
อืม
บ่มีบ่มีครับเลย
อืมคักคักแท้คักแท้
เดี๋ยวมาเนี่ยบ่บ่เคยเห็นไข่ขยำไอ้ไอ้ไข่แดงไอ้ใส่กับไอ้
มัน ไม่มีเลยครับ
หมูสับนี่บ่มีเลย
แซ่บบอ
รสชาติแบบนี้โอ้สุดยอดเลยครับ
บ่เคยพอเลยสูตรไหนก็บ่มี
อืมแซ่บไล่
ชอบหลาย อืมอ๋อ
แซ่บไล่
อืม
อู้
อืม
อู้
มันประโยชน์
แท้
อืมเพราะฉะนั้นกินนี่โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยพ่อใหญ่กิจคือออร่าแท้วะ
สูตรเนี่ย
อืมเนาะ
ผิวพรรณเปล่งใสเหลี่ยมม่วงๆเออนั่นน่ะโอ้
กิน กินไข่คว่ำเนี่ยไข่ยังก็ ไข่คว่ำเนี่ย
ครับ
เออ
อืมนี่แค่คำจากประเทศลาวเลยครับ
อืม อืม แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับค่ำคืนนี้เรายังไม่ไปไหนกันนะครับเราจะนั่งกินข้าวกันยาวๆนี่แหละนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณแม่เซียวเด้อ ขอบคุณแม่เซียวหลายๆเด้อแซ่บๆหลายๆขอบคุณแม่นี่นะขอบคุณแม่ เจ๊เตาะเจ๊เตาะอืม
ติดที่ว่ามันเป็นเหมือนกับเรากินเหมือนเหมือนเหมือนเคย
เอ้ยเตาะ อันนี้กินกับข้าวได้มันเป็นไข่ที่กินกับข้าวได้อืมกินกับข้าวแซ่บนะ
อร่อยอ่ะ มีไข่เหลือง
อร่อยแต่ว่าสูตรยังไม่หมดเลยเมื่อกี้ไง
หนูหนูเห็นไปอยู่ไปใส่อะไรนะพริกไทยอยู่ข้างในเห็นแค่นั้นแหละ
พริกไทย
เออ
พริกไทย
ซีอิ๊ว
อืมอืม
แต่ว่าปรุงอะไรบ้างไม่รู้
ซีอิ๊วที่ของพาฮอมักเองบอกฮอมักมาแต่หลวงพระบางมันบอก
บ่ซีอิ๊วซีอิ๊วเวียดซีอิ๊วเวียดของของพ่อเชียวอยู่ไหนฮั่น
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าพ่อเชียวมีซีอิ๊วเวียดอยู่ไหนฮั่น
อืม
อืม
แซ่บ
ซีอิ๊วเวียดแซ่บ
แซ่บไล่
แซ่บหลาย
ไปแล้วเด้อสำหรับค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวคืนนี้เราจะซิงกระซองละเดี๋ยวเสียว่าจะร้องเพลงแล้วเนี่ย
อัดประตู
สาวแหล่บ้านนะขอบคุณแม่แม่ปิวเด้อขอบคุณไอ้ต้อเด้อขอบคุณแม่แม่ตู้นเด้อคุณพ่อเด้อขอบคุณแม่เด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้ามีโอกาสได้มาอีกจะมาเฮ็ดผันไข่ให้กินเด้อ
เออ ถ้ามาหาก็สิไปหานั่นละ อืม นี่ไงไอ้มิกจังไดแซ่บบอลูกกินข้าวบอคือเส้นหัวแน่ <laughs> หัวเปียะ ไปแล้วพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ค่ำคืนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าลุงเด่นขอตัวไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
Happy birthday ย้อนหลังครับพี่น้อง
Happy birthday.